ครับเช้าวันนี้ ที่ไชยบุรีนะครับ มาเดินตลาดเช้าเราพร้อม หาอาหารเช้าทานแล้วก็พร้อมเดินทางต่อครับ จากไชยบุรีไป หงสาห้วยโก๋นนะครับ มีปั๊มปตท.ที่หงสาด้วยนะครับ แล้วก็ มีอเมซอนนะครับปั๊มปตท.อเมซอนแล้วก็ จิฟฟี่นะครับ มีจิฟฟี่ด้วย วิวสวยเหมือนเดิมครับ เดินทางสะดวกดีมากเลยครับ วันนี้วิวข้างทางเป็นนาข้าวซึ่ง สวยงามมองเห็น โรงไฟฟ้าหงสาไกลๆครับ เราไม่ได้แวะครับ วันนี้ไม่มีเวลา ต้องเดินทางต่อเข้าไปยัง ว่าจะไปเที่ยวจังหวัดน่านหน่อยนะครับ ไปเลาะจังหวัดน่านในตัวเมืองน่านหน่อยนะครับ เราก็ ถ่ายรูปข้างทางเรื่อยๆนะครับ ทางดีมากครับ ถนนเลี่ยม ถนนอย่างดีเยี่ยมเลยครับ วิ่งได้100 120สบายๆครับ รถไม่มาก แต่ก็ต้องระมัดระวังชิดขวาเหมือนเดิมครับ ไม่ค่อยมีรถครับ แล้วทางดีมากเลยครับ จากช่วงไชยบุรี หงสา ด่านห้วยโก๋นนะครับมาถึง ด่านห้วยโก๋นแล้วครับ ถึงด่านห้วยโก๋นจะพร้อมจัดเอกสารจะเข้าสู่ประเทศไทยแล้วครับ มีประกันมีใบอนุญาตต่างๆ เรียบร้อยครับ เข้าสู่ประเทศไทยทางด่านห้วยโก๋นจังหวัดน่านนะครับ ก็แวะ ถ่ายรูปกับพระธาตุสวยๆนะครับ ข้างทางเรื่อยๆ พร้อม ก็รับ เข้าสู่เมืองน่านรับประทานอาหารเที่ยงแล้วก็ ชมวัดนะครับ รับประทานอาหารเที่ยงก็ชมวัด วัดแรกก็วัดภูมินทร์ วัดภูมินทร์สินค้าโอท็อปต่างๆข้าง บริเวณวัด ตอนนั้นเราบ่ายๆแล้วครับบ่ายๆแล้ว ก็ สวยงามมากครับวัดภูมินทร์เราไป เยี่ยมชมครั้งแรกคือนี่แหละครับวันที่ 2 พฤศจิกายน 2559 นะครับ 2559 ภาพเขียน นะครับ ที่โด่งดัง แล้วก็รอบเมืองน่านมีสินค้าโอท็อป ต่างๆนะครับ มาอีกวัดอีกแวะหนึ่งวัดศรีพันต้นนะครับวัดศรีพันต้น วัดใหญ่โต มโหฬารแล้วก็สวยงามครับสวยงาม จากนั้นก็เดินทางสู่ อำเภอนาน้อย เพื่อจะไป นอนที่ดอยเสมอดาวครับ เย็นนี้ที่ดอยเสมอดาวยามเย็น ก็พักค้างคืนที่นี่ครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้กางเต็นท์บน ศาลาอย่างดีเลยครับ ก็พักที่นี่ครับ ดอยเสมอดาว ในคืนวันที่ 2 พฤศจิกายน 2559 ครับ สวัสดีครับ